ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของโครงการด้วยระบบ Access Control และ Elevator Controller ที่ชาญฉลาดและยืดหยุ่น ควบคุมการใช้งานได้ตามสิทธิ์ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เข้าพัก พร้อมสร้างภาพลักษณ์ที่หรูหราและทันสมัยให้กับโครงการคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับน้องปลาและพี่จอยในช่อง Great Lock Channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ พวกเราสองคนจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับระบบ Access Control ที่ใช้สำหรับควบคุมบานประตู Main Entrance หรือประตูทางเข้าหลักของโครงการ และประตูกั้นโซนต่างๆ ที่สามารถกำหนดการเข้าออกได้ตามระยะเวลา
และระบบ Elevator Controller สำหรับควบคุมระบบลิฟต์ ซึ่งมีมาให้ทางโครงการเลือกใช้ถึง สอง แบบคือ แบบระบุชั้น และไม่ระบุชั้น โดยสามารถ control ด้วยซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันกับ Hotellock ได้เลยค่ะ
มากันที่ระบบ Access Control คือระบบควบคุมการเข้าออก ที่ใช้สำหรับบริหารจัดการการเปิดปิดประตู โดยอนุญาตเฉพาะบุคคลที่ได้รับสิทธิ์เท่านั้น ถึงจะสามารถเข้าออกประตูได้ โดยผ่านซอฟต์แวร์การเช็คอิน ซึ่งสามารถกำหนดระยะเวลาการเข้าพักได้ และเมื่อบัตรนั้นหมดอายุจะไม่สามารถเข้าประตูนั้นๆได้ค่ะ สามารถติดตั้งได้กับทุกบานประตู ไม่ว่าจะเป็นบานไม้ บานกระจกกรอบอลูมิเนียม บานกระจกเปลือย และสามารถติดตั้งลักษณะบานผลัก บานเลื่อน หรือควบคุมโดยผ่านประตู auto door ก็สามารถทำได้นะคะ อุปกรณ์หนึ่งชุดจะประกอบไปด้วย reader ตัวทาบบัตร ชุดกลอนแม่เหล็ก ชุดกล่อง Power Supply และ Exit Switch การเดินสายไม่ยุ่งยาก เพียงเดินสายโทรศัพท์ สี่ คอ จากกล่อง Power ไปยังอุปกรณ์ต่างๆ เช่น Reader ชุดแม่เหล็ก และ Exit Switch ค่ะ
ด้านระบบ Elevator Controller คือการควบคุมการใช้งานลิฟต์ โดยกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้เฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาต ใช้งานโดยการทาบบัตร ซึ่งบัตรที่เช็คอินมานั้นสามารถระบุชั้นและระยะเวลาในการใช้ลิฟต์ได้ค่ะ หากเป็นแบบไม่ระบุชั้น เมื่อผู้เข้าพักทาบบัตรแล้ว จะสามารถกดไปยังชั้นต่างๆของทางโครงการได้ค่ะ ซึ่งทั้งสองระบบนี้หากบัตรหมดอายุแล้วจะไม่สามารถใช้งานลิฟต์ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ผู้เข้าพักในโครงการของคุณค่ะ ด้านการติดตั้งอุปกรณ์สามารถติดตั้งได้กับลิฟต์ทุกแบรนด์ และสามารถติดตั้งได้ทั้งจากบอร์ด Integrate Controller และการตัดต่อจากปุ่มกด การติดตั้งไม่ยุ่งยาก สามารถติดตั้งเสร็จได้ภายในหนึ่งวัน
มาพร้อมกับการรับประกันทั้งโซลูชันยาวนานถึง สอง ปี โดยมีทีมฝ่ายช่างเทคนิค และฝ่ายบริการหลังการขายไว้คอยดูแลคุณ นอกจากระบบ Access Control และ Elevator Controller Lift แล้วทาง Greatlock ยังมีสินค้าให้ทางโครงการเลือกใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Hotel Lock Energy Saving ระบบตัดไฟในห้องพัก Hotel Doorbell ป้ายประกาศหน้าห้อง ตู้เซฟโรงแรม และระบบ Access Control ต่างๆ สำหรับวันนี้น้องปลาและพี่จอยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ